คุ้มคลั่งแล้วก็ขู่ว่าจะไปทำร้ายเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งานนี้ชาวบ้านก็เลยต้องเข้าไป เรียกว่าไปรับเด็กออกมาจากที่ศูนย์พัฒนานะครับ เพราะว่าเกรงจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ โดยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อบตวังแสงครับอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามได้แจ้งให้กับผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้าน เนื่องจากมีผู้โทรไปแจ้งตำรวจว่ามีชายป่วยทางจิตข่มขู่ว่าจะมาทำร้ายเด็กเล็กภายในศูนย์ทำให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ต้องปิดประตูเหล็กด้านหน้าไว้ ขณะที่อบตวังแสงก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาความปลอดภัย ขณะที่เจ้าหน้าที่ครับได้เดินทางไปที่บ้านของชายคนดังกล่าว ซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไม่มากนัก พบว่ากระจกหน้าบ้านเนี่ยแตกทุกบาน เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยชื่อนายชัชวานครับมีอาการป่วยทางจิต และถ้าหากว่าอาการกำเริบก็จะทำลายข้าวของภายในบ้านเป็นประจำ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน ก็เลยมีปากเสียงกันทำให้นายชัชวานพูดข่มขู่ว่าหากสู้ไม่ได้ เดี๋ยวจะไปเหยียบลูกหัวของลูกคู่กรณีที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทำให้บรรดาผู้ปกครองในหวาดกลัวครับพากันไปรับบุตรหลานกลับบ้านกันทันที เบื้องต้นทางอำเภอได้ให้แพทย์เข้าตรวจดูอาการของนายชัชวานแล้ว เพื่อประเมินว่าจะต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือไม่ โดยระหว่างนี้จะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจมาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ